ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนะครับผมก็มีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนั่นเองนะครับก็ต้องนี่เลย PowerPay สะดวกรวดเร็วปลอดภัยนะครับไร้ refund ทางร้านกดเอง 100% นะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายนะครับโปรโมชั่นดีๆมีเพียบเลยนั่นเองนะครับแล้วก็มีเกมถังซาน 3D ให้เราได้เลือกเติมด้วยเช่นเดียวกันนะครับใช้ ID และ Password ในการเติมนั่นเองนะครับก็มีทุกแพ็คภายในเกมเลยนะหากใครสนใจเนี่ยผมก็ทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้วนั่นเองนะครับหรือว่าใครอยากจะสอบถามก็สามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ PowerPay ไปก็ได้เช่นเดียวกันฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกับช่อง 3303 Live นั่นเองนะครับวันนี้เราก็มาเจอกับเกม MU Origin 3 กันอีกแล้วนั่นเองนะครับก็คลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องระบบเงินตราของเกมนี้แล้วกันนะครับว่าระบบเงินตราของเกมนี้เนี่ยเราจะเอาไปใช้จ่ายอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับแล้วก็คือใช้จ่ายยังไงบ้างนั่นเองเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาดูที่กระเป๋ากันก่อนกดเข้ามาที่กระเป๋านะครับนี่ทุกคนก็จะเห็นเป็นเงินตราทั้งหมดเนี่ย4รูปแบบนั่นเองนะครับก็จะมีเงินอาจจะมีเงินนะครับก็คือโกนั่นเองนะครับแล้วก็จะมี Magic Crystal นะครับก็คือจะเป็น Magic สีเขียวต่อมานะครับก็จะเป็น diamond นะครับ diamond สีฟ้าเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของ diamond สีทอง diamond สีทองเนี่ยเราจะต้องเติมเท่านั้นนั่นเองนะครับถึงจะได้มานั่นเองนะไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยจะมีกิจกรรมที่เราเนี่ยสามารถหาเพชรตัวของ diamond สีทองได้หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามดูแล้วกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวทีนี้เรามาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องตัวของเงินตราแต่ละอันละกันนะครับว่ามันเอาไปใช้จ่ายอะไรได้บ้างนั่นเองนะครับเริ่มจากตัวของเงินก่อนละกันนะครับเงินเนี่ยเราจะเอามาใช้จ่ายในเรื่องตัวของการตีบวกนะครับยัดออฟเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันก็คือจะเป็นฟังก์ชันที่มันก็สำคัญสำหรับเรามากๆนั่นเองนะครับก็นี่กดมาที่ตีบวกนะครับนี่ซึ่งการตีบวกเนี่ยมันจะใช้เงินเยอะนั่นเองครับยิ่งโอ้มันใช้เยอะแน่ๆเนี่ยเพราะว่ามันจะมีคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการตีบวกของเกมนี้นะครับมันมีลดมีลงมีขึ้นมีลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละครั้งที่เรากดเนี่ย <laughs> ถ้าเป็นบวกสูงๆนะครับก็คือจะใช้จ่ายเยอะมากๆถ้ามันขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนั้นน่ะคือมันก็จะใช้จ่ายแบบสิ้นเปลืองมากๆนั่นเองครับทำให้เราเนี่ยอาจจะหัวร้อนได้เลยนั่นเองนะครับเพชรพอแต่เงินไม่พอเนี่ยก็ลำบากเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินก็สำคัญเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือจะเป็นตัวของยัดออฟสามารถยัดออฟได้ก็คือจะเป็นเงินใช้เงินในการยัดออฟเช่นเดียวกันนะเดี๋ยวผมกดให้ดูนี่เห็นไหม ก็จะเพิ่มพลังให้กับเราเห็นไหมก็ต้องใช้เป็นเงินเหมือนกันนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินก็สำคัญไม่แพ้กับฟังก์ชันอื่นเลยก็โอเคเนาะต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของคริสตัลสีเขียวนะครับซึ่งคริสตัลสีเขียวเนี่ยสำคัญมากๆในช่วงตอนเริ่มต้นนะครับถึงผมคิดว่าน่าจะสำคัญตลอดเลยนะเพราะว่าตัวของคริสตัลสีเขียวเนี่ยเราสามารถซื้อของที่อัพพลังตัวเราเนี่ยได้เรื่อยๆนั่นเองนะครับแต่ว่าขึ้นอยู่ว่าแต่ละคนเนี่ยจะหาคริสตัลสีเขียวเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหนนั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกันนะครับว่าในการหาตัวของคริสตัลสีเขียวเนี่ยมันหายังไงได้บ้างนะครับในเบื้องต้นนะกดเข้ามาที่รูปบวกเลย ในเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถใช้เพชรตัวของ diamond นะครับซื้อตัวของคริสตัลสีเขียวได้นั่นเองนะครับก็สำหรับมือใหม่ในช่วงแรกนะครับผมแนะนำว่าให้ซื้อนะวันละครั้ง2ครั้งก็ยังดีนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของคริสตัลสีเขียวเนี่ยมันเอาไปใช้จ่ายในเรื่องตัวของตลาดกลางด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยผมคิดว่าสายฟรีหรือว่าพวกมือใหม่เนี่ยน่าจะต้องการรีบอัพชุดให้มันดูแบบอัพพลังอะไรแบบนี้ให้มันดูเท่ดูเก่งขึ้นอะไรแบบนี้ก็ตามนะก็ผมเชื่อว่า มันต้องใช้จ่ายเยอะแน่ๆในช่วงแรกนะครับเพราะว่าเราก็ต้องดูราคาตลาดด้วยนะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าในช่วงแรกที่เกมเปิดเนี่ยราคาตลาดเนี่ยมันจะแพงมากน้อยแค่ไหนเพราะว่ามันสามารถตั้งค่าได้นั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันแล้วก็การหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องไปขุดคริสตัลนั่นเองนะครับใครที่ดูคลิปที่ผมรีวิวระบบคริสตัลไปเนี่ยก็สามารถไปดูได้นั่นเองนะครับมันก็จะไปหาในนั้นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็คือจะเป็นระบบขุดแร่หรือว่าจะเป็น dungeon ลงดันนะครับ quest อะไรก็ตามนะครับเราก็สามารถหาตัวของคริสตัลตรงนี้ได้ก็ตามหรือว่าเราจะขายของในตลาดกลางก็ได้เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยแต่ว่าก่อนที่จะพาไปดูตลาดกลางเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวของร้านค้าก่อนว่าตัวของคริสตัลสีเขียวเนี่ยมันเอาไปใช้จ่ายอะไรได้บ้างเนาะเดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนตัวของร้านค้าคริสตัลเขียวแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรให้ซื้อบ้างเนาะกดเข้ามาที่รูปเพชรตรงนี้เลยนั่นเองนะก็จะเป็นร้านค้านั่นเองนะครับกดเข้ามานี่นะครับก็จะเป็นตัวของร้านค้าเมจิกคริสตัลสีเขียวนั่นเองนะครับก็จะมีให้ซื้อเนี่ยจะมีชิ้นส่วนนะครับตัวของชิ้นส่วน costume เราจะต้องซื้อทั้งหมดเนี่ย5ชิ้นนะครับเพื่อที่จะรวมเป็น1ชิ้นเนาะก็จะได้เป็น costume นั่นเองแล้วก็ costume เนี่ยเราสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวนั่นเองนะเห็นไหมคือมันก็จะมี limit ในการซื้อ1/1นั่นเองนะครับก็สามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวต่อ ID นั่นเองนะเหมือนสัตว์ขี่นั่นเองครับที่ผมเนี่ยซื้อสัตว์ขี่มาในราคา 800,000 นั่นเองนะครับซื้อได้แค่ครั้งเดียวมันก็เหลือ 0/1 เห็นไหมก็จะสามารถซื้อได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ของที่เราสามารถซื้อได้ตลอดเนี่ยซึ่งมันเสือกสำคัญนั่นเองนะครับ สำคัญกับตัวละครเรามากๆก็คือจะเป็นตัวของคริสตัลยัดออฟนั่นเองนะแล้วก็จะเป็นตัวของขนนกที่เราเนี่ยจะต้องเอาไปใช้อัพปีกนั่นเอง2ตัวนี้นะครับคือเราจะขาดไม่ได้เลยนั่นเองนะครับใครที่เล่น MU มาก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับหรือว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยผมก็แนะนำแล้วกันนะครับว่าเราควรที่จะใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยให้มากที่สุดนั่นเองนะครับก็ถ้ามันเหลือแบบจะจัดเนี่ยเราก็มาซื้อ2อย่างนี้นั่นเองนะครับผมจะไม่ค่อยแนะนำไปซื้ออย่างอื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย2อย่างนี้คือสำคัญมากๆถึงราคามันจะแพงแต่ว่ามันก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งแบบเยอะมากๆนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวของยัดออฟเนี่ยสามารถยัดได้เรื่อยๆแล้วก็ตัวของขนนกเนี่ยก็สามารถยัดได้เรื่อยๆนั่นเองครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพลังเราก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะแล้วก็ต่อมานะครับตัวของคริสตัลสีเขียวเนี่ยจะเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของตลาดกลาง นี่นะครับตลาดกลางเนาะ ตลาดกลางเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวของคริสตัลตัวนี้นะครับเป็นเงินตรานั่นเองนะครับนี่ก็กดเข้ามาเห็นไหมก็จะใช้เป็นตัวของคริสตัลสีเขียวนะครับในการซื้ออุปกรณ์ต่างๆนานานะครับไม่ว่าจะเป็นอาวุธเสื้อแขนขาหรือว่าจะเป็นสร้อยแหวนก็ตามนะครับทุกอย่างเนี่ยเราจะใช้เป็นตัวของคริสตัลสีเขียวนั่นเองครับในช่วงเริ่มต้นเนี่ยทุกคนเนี่ยน่าจะหากันให้งอกๆแน่นอนนะครับเพราะว่าน่าจะเอามาซื้อของในตลาดกลางกันเนาะเพื่อที่จะอัพตัวละครเราเนี่ยให้มันเก่งนั่นเองนะครับแนะนำแล้วกันนะครับว่า อัพได้นะครับแต่ว่าเราต้องดูด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะใส่เนี่ย <laughs> เราใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวของอุปกรณ์ของเกมนี้นะครับมันจะมี status บอกอยู่นั่นเองนะครับนี่เห็นไหมมันจะมี int strength นะครับเลเวลที่ต้องการคือเลเวล50 ถึงจะใส่ได้อะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะอัพ tier มันเกินเนี่ยแล้วคืออัพมาแล้วใส่ไม่ได้เนี่ยเราจะสูญเสียตัวของคริสตัลไปฟรีๆนั่นเองนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ยแล้วกดใช้นะครับเราจะไม่สามารถขายได้นั่นเองนะครับเราจะไม่สามารถขายคืนได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ระวังกันดีๆด้วยก็จะมีแบบแทบจะทุกอย่างให้ซื้อเลยไม่ว่าจะเป็นตัวของไอเทมต่างๆนานาเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นชิ้นส่วนปีกก็จะมีขายเหมือนกันเนี่ยเห็นไหมชิ้นส่วนแฟชั่นนะเนี่ยชิ้นส่วนแฟชั่นนะครับก็จะมีเยอะแยะมากมายเนาะก็แล้วแต่เกรดนั่นเองนะครับก็จะมีเพชรเพชรม่วงมานะครับเดี๋ยวขออนุญาตซื้อก่อนนะ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับ โอเคเนาะแล้วก็จะเป็นตัวแบบพวกอาวุธนี่อย่างที่ผมบอกนะอาวุธชุดอะไรต่างๆนานาก็ว่ากันไปนั่นเองนะครับนี่ก็จะเอามาใช้จ่ายตรงนี้นั่นเองก็จะมีราวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับตัวของเพชรเขียวต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวของ diamond กันบ้างนะครับ diamond เนี่ยเอาไปใช้จ่ายอะไรได้บ้างแล้วคือหายังไงได้บ้างคือ diamond เนี่ยผมมองว่าออกจะหายากนิดหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งมันจะหาได้ตามพวก quest ต่างๆแล้วก็ตัวของขุดแร่คือมันจะหาได้น้อยหน่อยนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวของเพชรฟ้าเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันนะ <laughs> สำหรับผมนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยคือเราต้องเอาไปใช้จ่ายในพวกกิจกรรมต่างๆเนาะแล้วก็พวกของสำคัญสำคัญอย่างเช่นตัวของยานั่นเองยาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูก่อนยาเนี่ยใครที่เน้น PP นะครับซึ่งยาตัวนี้เนี่ยสำคัญมากๆซึ่งยาตัวนี้นะครับมันจะราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ50เพชรเลยนั่นเองนะครับมันคือแพงมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะจริงมันก็สามารถ craft ได้นะครับมันสามารถ craft ได้เนาะก็ใครที่แบบขยันนะครับก็สามารถไปขุดไปเกี่ยวหญ้าอะไรแบบนี้ก็มา craft ได้เนาะมันก็จะมีระบบ craft ให้อยู่นั่นเองอาจจะพาไปดูสักหน่อยอันนี้นะครับก็จะมีระบบ craft ให้เนาะอาจจะมี craft ยาก็ว่านไปนั่นเองนะครับสามารถทำได้ก็โอเคแล้วก็ตัวของเพชรฟ้านะครับคือเราเนี่ยจะเอาไปใช้จ่ายในเรื่องตัวของพวกอัพปีกมากกว่านะสำหรับผมนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูแล้วกันนะครับว่าร้านค้าตัวของ diamond เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้างกดมาที่ร้านค้านะครับนี่ แล้วก็มาที่ร้านค้าเพชรเลยนะนี่นะครับตัวของร้านค้าเพชรเนี่ยส่วนใหญ่นะครับผมมองว่าเพชรม่วงกับเพชรพูเนี่ยเราสามารถหาได้อยู่แล้วถูกไหมแล้วคือในช่วงเริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะเติมเอาก็ได้แต่ว่าตัวของขนนกตัวนี้เนี่ยเราต้องซื้อนั่นเองนะครับในการที่เราจะทะลวงหรือว่า evo ปีกให้มันเปลี่ยนรูปร่างไปเนี่ยเราจะต้องใช้ตัวนี้นั่นเองนะครับแล้วคือมันใช้เยอะมากผมเชื่อว่าตัวของเพชรฟ้าเนี่ยน่าจะเอามาใช้จ่ายตรงนี้ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับในตอนนี้นะหรือไม่ก็ต้องรอในอนาคตครับก็คือจะเป็นตัวของกิจกรรมต่างๆก็ว่าไปคือมันก็จะมีกิจกรรมใช้จ่ายเพชรฟ้าอะไรแบบนี้มันก็จะมีมาให้นั่นเองนะครับแล้วก็ ใครที่แบบว่าอยากจะเก็บรอเม็ดกันแตกเนี่ยก็สามารถเก็บได้นะเพราะว่าตัวของเม็ดกันแตกเนี่ยราคาเนี่ยมันอยู่เม็ดละ800 ก็อาทิตย์หนึ่งซื้อได้5เม็ดนะครับก็ถ้าเราจะใช้เพชรฟ้าในการซื้อเนี่ยก็สามารถซื้อได้ก็คือเม็ดละ800นั่นเองส่วนเม็ดกันแตกคืออะไรผมก็ได้อธิบายไปหลายคลิปแล้วนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นหินกันแตกนั่นเองนะครับในการตีบวกเนาะถ้าเราตีแตก แบบล้มเหลวเนี่ยคือมันก็จะไม่ลดขั้นนั่นเองนะครับจะเป็นอารมณ์ประมาณนั้นเนาะเพชรฟ้าก็จะมีประมาณนี้ครับแค่นี้เองไม่มีอะไรเยอะก็คือเป็นเพชรที่มันสำคัญอยู่แต่ก็คือ <laughs> มันออกจะหายากนิดนึงในช่วงเริ่มต้นนะครับก็รอในอนาคตแล้วกันเดี๋ยวมันก็น่าจะมีแบบกิจกรรมที่มันแจกมาเนาะโอเคนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นเพชรสีทองเพชรสีทองเนี่ยเราจะเป็นเพชรเติมครับซึ่งเพชรเติมเนี่ยหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนั่นเองครับก็ <laughs> เป็นเพชรเติมเพชรเติมก็คือจะเอาไปสุ่มกาชากันนั่นเองนะครับส่วนใหญ่นะแบบ 99% คือสุ่มกาชานั่นเองนะครับน้อยครับที่จะมาซื้อของในร้านค้านั่นเองนะนี่ก็คือจะเป็นตรงนี้เนาะแบบซื้อแบบบัตรเปลี่ยนรูปร่าง <laughs> อะไรแบบนี้บัตรเปลี่ยนชื่อค่าเสน่ห์อะไรแบบนี้ก็ส่วนน้อยครับที่จะซื้อเนาะส่วนใหญ่จะไปสุ่มกาชาเพื่อเอาอาวุธเทพกันนั่นเองนะครับซึ่งอาวุธเทพเนี่ยเราจะต้องใช้เพชรตัวของเพชรสีทองเนี่ยเยอะมากๆก็ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปรีวิวระบบกาชาเนี่ยก็สามารถไปดูได้เนาะผมก็ได้อธิบายไปแล้วนั่นเองนะครับก็ตัวของเงินตราทั้งหมดเนี่ยจะมีอยู่4รูปแบบก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นั่นเองนะครับก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนั่นเองในตอนนี้ในเบื้องต้นนะครับก็ที่ผมเล่นมาแล้วก็ศึกษามาก็น่าจะมีประมาณเท่านี้ยังไม่มีระบบอะไรที่ผมเนี่ยยังไม่ปลดล็อกนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตปลดล็อกก่อนแล้วก็ค่อยมาทำคลิปใหม่นั่นเองนะครับก็น่าจะมีราวๆประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเบื้องต้นก็แนะนำมือใหม่แล้วกันในช่วงเริ่มต้นนะครับตัวของคริสตัลสีเขียวคือสำคัญที่สุดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาตัวของคริสตัลสีเขียวมาเยอะเนาะเพื่อที่จะไป up tier พวกชุดอาวุธหรือสัตว์ขี่ก็ตามนะครับหรือว่าจะเป็น costume ก็ตามเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไปหาคริสตัลสีฟ้ากันมาเยอะๆเนาะพูดผิดครับไปหาคริสตัลสีเขียวกันมาเยอะๆนั่นเองนะแล้วก็คริสตัลสีเขียวเนี่ยในช่วงเริ่มต้นผมก็แนะนำว่าให้ซื้อแล้วกันนะไอตัวของ Magic คริสตัลเนี่ยก็ลดราคามันจะมีลดราคาอยู่ในช่วงเริ่มต้นมันก็ราคามันไม่แพงมากนั่นเองนะครับส่วนเพชรฟ้าเนี่ยเราก็ใช้จ่ายไปก่อนไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราแลกเพชรเขียวมาก่อนเนาะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วส่วนเพชรฟ้าเนี่ยเราค่อยเก็บไปเรื่อยๆในอนาคตอาจจะได้ใช้อะไรแบบนี้นั่นเองนะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นั่นเองครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็ไม่มีอะไรแล้วนั่นเองสำหรับเงินตราของเกมนี้ก็ใช้จ่ายราวๆประมาณนี้นั่นเองนะโอเคเนาะก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนั่นเองสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนั่นเองนะครับสวัสดีครับ